สบายดีสบายดียามค่ำๆพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีคือเก่าตอนนี้อยู่หน้าบ้านบรรยากาศ อากาศเย็นๆหนาวๆพี่น้องตะเวนกำลังใกล้ตกดิน ตอนนี้กำลังพากันกินอันปิกนิกอยู่หน้าบ้านพี่น้องจ๋าเห็นแต่คุณแม่ย่างแวบแวบแวบเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าพากันได้หยังกินเนาะอากาศหนาวๆต้องปิ้งย่างเพิ่นว่า
สบายดีพี่น้องสบายดีจ้ะพี่น้องสบายสบายดี้เด้อ
สบายดีพี่น้อง กินหมูกระทะอีกเด้อพี่น้องเอ ยสบายดีพี่น้อง
สบายดี
เอาทำได้ยังกินอีกนี่เหรอ
สบายดีพี่น้อง
กินหมูกระทะอีกแล้วพี่น้องจ๋า
กินหมูกระทะอีกแล้ว
เนาะก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่พากันปิ้งย่างเพราะอากาศหนาวมันก็เหมาะอยู่เด้
นั่ง
แต่มื้อนี้ก็บ่หนาวเท่าเมื่อวานแต่พอค่ำๆมาก็เริ่มเริ่มหนาวแฮงแล้ว
แต่ที่เบิร์ดอยู่ลมนะพ้นนะเบิร์ดแล้ว
เอาสวัสดีคุณแม่ได้ยังกินเนาะคุณแม่นี่
กินไปเพราะบ่ตาย
เอาอย่างอื่นก็บ่กิน
ยังก็บ่อยาก
เอาลูกเต้ากินหมูกระทะเจ้าของมันมากินข้าวกับขนม
มันบ่อยากมันเด้
มันบ่อยากมาสร้างว่าแท้
นี่อาหารคุณยายขนมแล้วก็หมากหุ่งพี่น้อง
เอาใส่อันพาติบข้าวนะวางบนพาติบข้าวฮะกินมักหุ่งกับข้าวผลไม้แล้วก็ขนมกับข้าวหลายคนหลายคนบอกว่าบ่อยากให้คุณแม่กินอัน
อ้าว
กินขนมกับข้าวมันหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเพราะว่าอย่างอื่นแล้วก็บ่กินเด้
แบบ
กินแต่ผลไม้กับขนมกับข้าว
คำสิเว้าแล้วก็ผู้เฒ่าเบื่ออาหารพี่น้องเบื่อนั่นเบื่ออาหารกินกับบางใหม่มาต่อผัดกิน
กินอย่างอื่นแบบว่าเนาะมันสิบ่ค่อยย่อยหรือว่าแบบ
มันหวาน
นี่
เป็นไง
แล้วกินแบบอ่าแนวมันย่อยง่ายๆ
สาวเลย
ไม่ไว้รักพี่น้องจ๋าร้อยวันพันปีสิบ่ค่อยเห็นลูกสาวเจแหล่เนาะอยู่แต่บ้านบ่ค่อยออกมาให้มานาหมู่ได้กินหยังก็บ่ได้กินแต่ว่ามื้อนี้เห็นโพโวมา
กลับมาจะทางไหน
หรือว่าสิมาขอเงินเจแหล่จักไดก็บ่รู้
ดาวต้องใจแรง
<laughs> ขายหน้า
บอกถึงขนาดว่าฉันนะ
เอา
บอกถึงขนาดว่าฉัน
เออเห็นหน้าแล้วก็แม่
คันบ่มีเรื่องจำเป็นบ่ออกมาพุ่นลูกสาวเจแหล่พี่น้องจ๋า <laughs> ด็อกเตอร์ในอนาคต <laughs> พี่น้องจ๋ามาเบิ่งอันนี้ส่วนใหญ่หลายคนสิบ่ค่อยเคยเห็นเนาะแต่ว่านานๆได้ออกมาทีหนึ่ง
จนลือจะยามใด
ส่วนใหญ่สิเห็นแต่คู่แฝดอันนี้แหละพี่สาวคู่แฝดเป็นสาวอันใหญ่กว่าแม่แล้ว
ไปเอาถ้วยไหมถ้วยบกูกระตั้ง
พี่สาวของคู่แฝดพี่น้องจ๋า
ป้าอ่ะป้าให้ป้าก็ได้อ่ะกินน้ำแม่นะเด้อ
เบิ่งเอาพี่น้อง
เอาคุณแม่อาบน้ำแล้วเราบอกคุณแม่
เอา
อาบแต่เว้นมันหนาวเนาะ ฟ้าวกินฟ้าวนอนเพิ่นว่า
ออกไปช่วย
แต่ว่าอ้ายหั้งก็มา
ด้วยมาก
เพิ่นนั่นไปเฮ็ดบ้านเพิ่น
เอาเอาเดนอาจารย์นะ
บ้านของเจ้าของเอง
มาไหน
เออนั่งตักแป๊บหนึ่ง
นี่นะจุ่มเอาเลยนะ
มีสองเตา เตาย่างกับเตาลวก แต่ว่าคนที่สิได้กินอิ่มคือเตาลวกนี่แหละ
อยากบอกว่าเตานี่นะ อยากบอกว่าเตานี่แล้วคนใส่บ่ได้กิน
เออ กินน้ำลังก็ได้
ตัวใดใกล้สุกเขาเจ้าเอาไปกินเบิดบ่
มื้อเลี้ยงบอก
เอาเห็ดเอาผักลง
เอามาอีกปัด
น้ำซุปมาใส่อีก
เอาใช้ไม้ตะเกียบไปนี่เบิดเลย
เอาบ่วงมาก็ได้
ชอบชอบเด้
เอาน้ำซุปมาใส่อีกยายลี
เกียบนะ
เอาไว้คนไฮโซ
โอ้ย
ยายลีเอาน้ำซุปมาใส่อีกหมอนี่
บ่แม่
เอาลงหลายๆโลด
เออหมูนั่นก็เอาลง
บ่มีซื้อหมูมาเมื่อวานนี่สี่โลพี่น้องหมู
เขาใจเลย
กิโลละร้อยห้าสิบบาท
กินแล้วนะคะจะพักให้เรา
แล้วก็ซื้อผักซื้อเห็ดเข็ม
เออบ่ต้องรีบรอแป๊บนึง
ลูกชิ้น
อยากแห้งก็คือทั้งนั้นโลดบ่เบิดกินใจเย็นๆ
ค่อยๆกิน กินหมูกระทะอย่าฟ้าวเนาะ แต่ว่าอากาศหนาวๆจังซี่ก็เหมาะอีดอกพี่น้อง แบบว่ากินแล้วก็ อ่า ผิงไฟไปนำจังซี่นะ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
มื้อนี้ระหว่างสิได้ปลาเสือแขนยาวแน่
แต่ละมื้อ
ว้าย
อันนี้คือบ่ทันได้มาเบิดเด้พี่น้อง อันผัวเจแหล่ก็บ่ บ่ได้ค่อยได้มากับผัวยาลีเนาะ
เราไปทุกแฮ
บ่าวแป๊บนี่ก็บ่เห็นหน้า
บ่ชูเห็นหน้าบ่แบบนั้นนะ
บ่าวแป๊บก็บ่ค่อยจักไปทางใดแต่ละมื้อ
มาละ
ถ้ามาแสดงว่าเห็นอยู่ตรงนี้ ถ้าบ่ บ่เห็นก็แสดงว่าบ่ได้มา ลูกหลานพากันกินหมูกระทะ ส่วนคุณแม่ก็แนมเบิ่งแล้วจินตนาการไปนำ กินบักหุ่งสุกกับข้าว
เขายับขมาออกตก
กินย่าง
เดี๋ยวรอแป๊บ
เราบ่กินพี่น้อง ถึงว่าสิบ่เผ็ด รสบ่จัดเราก็บ่กินอาหารประเภทนี้เนาะ ประเภทตำ ประเภท อ่า
ป้า
ลาบก้อย หรือว่าเนื้อ
ที่น้าในบ่วง
เป็ดอิหยังเราก็บ่ค่อยกินเดะ
เราบอกกิน
กินเผ็ดบ่ได้เด้
ถ้าเป็นผัดผักกินกับข้าว อั่น ข้าวสวยจั่งซี้ หรือว่าข้าวต้ม ข้าวหุง ขนม ผลไม้เรากินได้แค่นั้นแหละเนาะ
ตั้งนี้บ่ทันได้โพด
สาวชวนมากก็กินแน่นั่นแหละ
สวยป้านะ
กินของที่แบบ เอิ่ม เจ พูดง่ายๆ
หวยมาให้ป้า
แต่ว่ากินบักหุ่งกับข้าวมันยืดคอซองหมูกระทะ <laughs>
เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวหลัง
เราคิดว่าคือสิแซ่บ แต่ว่าเราบ่กินนั่นเด้ คือสิแซ่บ แต่ว่ากินจินตนาการไปนำ
เบิ่งเขากินอะไรคือสิแซ่บ
อืม
ใส่ด้วยเลียด้วยเลียว
หากเราบ่กิน
ลูกทีมจะใช่ไหม
กำลังน้ำเพื่อน
พี่น้องจ๋าเรื่องของเรื่องสิได้กินหมูกระทะนี่ก็คือ มีพี่เพิ่นถูกหวย มื้ออ่า มื้อหวยไทยออกเลยพี่น้องแต่ทะเบียนรถบ่าวหมีหลายคนก็ซื้อแต่ว่าผิดหวังมันบ่ออกเนาะแต่ว่ามันไปออกอัน เลขห้าน้อยเต็มๆ ทั้งสามโตทั้งสองโต และมีพี่เพิ่นอันตามเนาะเพิ่นซื้อเล่นๆเพิ่นซื้อดักไว้
มามาไม่เท่า
เลขห้าหน่อย แต่ว่าเพิ่นถูกเพิ่นก็เลยอั่น ให้เงินห้าร้อย
บ่แม่นว่าให้เงินห้าสิบบาทได้
ซื้อหมูกระทะ
<laughs> ว่ามื้อนะว่าเงินห้าสิบบาท
แต่ว่าซื้อหมูสี่โล
พากันงงตึบ
แล้วก็ผักลูกชิ้น ลูกชิ้นเอ่อสองโล
ไม่ชักอย่าเอามาแล้ว
มาพี่
ไม่ชักอย่าเอามาแล้วแล้ว
เขากินยังมาเบิ่งแน่
โอ้ยขอ ขอกินนะ
เอาแม่นหยังเนาะ
พายายมาขออยู่ขอกิน
เอา
กินทุกมือทุกเวนแท้ขอกินน้ำแน่
เอาผู้ใดคือเบิ่งหน้าดูเอา <laughs> อำมาลาได้ญาติไปทางไหนนี่เหรอ
เอา
ญาติ
เพิ่นมาแต่ทางไหน
มาดู เอามาเลยดู
ญาติฉันเจ้าค่ะ
มา
มาเข้ามา
มาไม่เอา
อันนี้จะเป
มากิน็
น
มานั่งเผาเขาชื่อ
ทายาทของหม่อมแม่ค่
เอา
หายา
ะ
เขาบอกว่าทายาทนี่รู้สึกว่าแบบว่าทายาทอสูรน่ะนะเจ
ไปนั่งหัว
เอา
ไป นี่แน่แต่ละมื้อแต่มานั่งกินเช้าเฮา
นางใจก็ได้เราตักให้เราค่ะนะ
มันนั่งเนี่ยนั่งกินโต๊ะขาลง
เจ็บขาอย่างว่าไปซักยาว
เอา
โย
อย่าได้บ่
เอา บ่กินก็บังคับที่นี่
กัดนั่นแหละ
พี่น้องส่วนนางนั้นบ่ต้องเอิญนางกินนะคะ
เอาเป็น
อืม
ไปเอิญนางสตบปากแขวเฮียเลย
ยังคะ เสียใจค่ะบ่มีไปเอิ้นดอกค่ะเออ
บ่อยากบ่กิน
แม่นบ่กั้นใจเว้า
บ่ต้องเอิ้นนางเดี๋ยวนางสิตักกินเองนางว่า
สองเดือนแล้วนี่
นางกั้นใจเว้าเลย
เอา
ท้องโดนแท้สิบสองเดือนมาว่ะ
เอาเพิ่นมาหยังคุณแม่นะ เป็นป้าพี่น้องป้า ญาติพี่น้องอะ
You have money. You understand? Now you have money. จะไปซักยา
เอาแม่นยังเนาะฉันละบ่ฮู้เรื่อง
อ๋อ
ตัวนี้น่าจะซุป บ่ฮู้น้ำดอกเขาเดือน
เอาเรามาหาอำมาลาบ่แม่นบ่ป้า
โดย
นั่น มาหาอำมาลามันสิมาขอเงินข่อย
ลง คุณแม่มาหาไผ่
มาล่านี่แหละ
อ่า
ตายบ่อยู่นะมาลาบ่อยู่ไปแล้ว
แล้วแต่นกเขาผีสิ
อยู่ไหมอยู่แต่เช้าบ่คำบอน
วันตักใส่ถ้วยเด้อ
ตัวอย่างเด้วัน
อันนี้จะเป็นเตาย่าง
ซุกบ่ซุกมันถือกี
ซุกน้ำกับประทาน
ดำๆในหมอนเด้ เนี่ยมึงคือซุกมัน
คอยถ่ายกินสุดท้ายหมูดงโอ้ยสิ่งแบบ อิ่มเทิดสูง
อันนี้ก็บ่ได้มาเบิดสุคนขาดบ่อแป๊บเนาะ แล้วก็ฟอกเอ่อผัวเจแล่ผัวยายลี
มาเรียนนี่คือเฮาอยู่อ่ะ
สีเว้ากับสีเว้าสีเว้าแล้วก็สีว่าบ่แปนบ่ต้องถามหาถามแม่เขาพุ่น
เอา
อ้าว
ถามแม่เขาก็พูดแล้วน่ะไปเล่นไพ่แต่ละมื้อนะ
มันเฒ่าแล้วมันบ่เปลี่ยนแปลงคือเล็กน้อย
เป็นเตบาน
เล็กน้อยมันเปลี่ยนแปลง
เฉียวมากนะ
อายุสามสี่สิบขึ้นไปแล้วมันคือเก่า คือจะเฒ่าไปแล้ว
เราจะ
นอนกับไพ่ใช่ไหมเขา
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณบ้าวฟังสีเพิ่นเนาะเพิ่นถูกอ่า ถูกเลขห้าหน่อย เพิ่นตามทะเบียนรถบ้าวหมีแต่ว่ามันออกเต็มๆเด้อพี่น้องมื้อนั้นน่ะออกทั้งอ่า ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามศูนย์
ขอบใจหลายๆเด้อที่เลี้ยงหมูกระทะ
ขนาดสาวันอันมือก่อนเพิ่นตามรถทะเบียนเพิ่นยังถูกเด้สามศูนย์ เนาะเพิ่นถูกสิบบาท
คนที่เราให้เงินข่อยนะบอก
แม่น
อุ้ยขอบใจเด้อไอ้
เนี่ยมัน
ขอบคุณนะคะ
นั่น งวดหน้าตามแล้วพี่น้อง
บ่แน่อาจสิออกอ่า
เดี๋ยวมือเลี้ยงหรือเปล่าวะ
หวยไทยงวดหน้าเนาะ ทะเบียนรถงวดนี้ออกห้าหน่อยเต็มๆทั้งสองโตทั้งสามโต
เขาเจ้าผู้ดวงดีก็คือ
เฮาก็ถือกันนั่นแหละ
ไปแหละ
ถือกินนะได้กินหมูกระทะ
เนาะเอาบ่ถือค่ะก็ได้
เฮาบ่ถือกับผู้ถือเฮาก็ได้กิน
แม่ขอบใจ
งวดหน้าสิบ่ชื่อ งวดนี้บ่ทันได้จ่ายเขาอยู่ค่ะเซ็น
เอาสรุปปะแล้วสิไปใส่นะ
มาแต่ทักยา
มาแต่สักเออมาแต่ฉีดยาเป็นหยัง เจ็บขาก็เลยมาแวนขอเงินฉีดยาแล้วเอามาลาจะเข็มสองเข็ม
เรื่องยังแม่มาคอเงิน น้ำลูกน้ำหลานใหญ่ก็ให้บ่ให้ก็บ่เอา
อืม สิให้ก็ให้บ่ให้ก็สิขอบ่ ว่าหยอกว่าเล่นพี่น้องจ๋าเพิ่นก็แวะมามาเยี่ยมยามคุณแม่เห็นว่าคุณแม่ล่ม เออ
ยืนคุณต้องทำจะอันนั้นจ่อง
คุณแม่เมื่อนั้นน่ะเพิ่นล่มเพิ่นเป็นหยังจังล่มนะคุณแม่ ย่างเปอะเปอะเปะเปะ
เยอะใหญ่ ไปห้าขอดปัดขี้เนื้อ
เยอะหยาวพริกได้เดี๋ยวนี้เขาก็ออกมา
อืมบ่ได้อยู่เห็นว่าอันอันนี้กะ อายายบุญคือนั่งไก่หมูแท้ อาศัยเขาตักให้บ่
ตักหาย
โอ้พี่น้องค่ำมาประแห้งก็หนาวมาหนาวมาเนาะ
เงินมัน
กลับมาบรรลง
ค่ำมาประแห้งก็ลมหนาวเด้พี่น้อง
บอกว่าเขาเหลือกี่แล้วเขามาตื่นมาเขามาทำมาเขามา ด้วยย่อเลยเขาแรก
อันที่เห็นอยู่นี่มีแตะลูกตะหลานพี่น้องจ๋า
และย่อ
แซ่บว่าเจแหล่ฮะ
ขอบใจเด้อที่เลี้ยงหมูกระทะ
อ้าวผู้ใดเลี้ยง
ม่วนหนาเขาให้ถืออีก
จังสิได้กินอีกวัน
คุณแม่แล้วเพิ่นบ่กินหมูกระทะ
ฉันก็บอกกิน
เอามาลากินรถทำมียา
บ่กินกับบ่มีพุงเนาะ
ตอนท้ายนางบ่กินท้ายแล้วนางสิกิน
เออกินบ่ได้แค่อยาก
ป้าเพิ่นมามาเยี่ยมคุณแม่ได้ข่าวว่าคุณแม่ล่ม เนาะเพิ่นมาฉีดยาอยู่เฮือนหมอเพิ่นก็เลยแวะมา
ป่วยคือกัน
เงยร้อนก่อยไข่ด้วยใช้พันไปกวดกัน
คอยไปไอแผลคอยนะ
ไอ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 ว่าชู้กันไปกวดองค์หมอเขากักบนเฮือน
กักบนเฮือน
อันนี้คือกันได้
เรือจักคน
ไป
พี่น้องจ๋าหมูสี่โล เห็ดเข็มนะเจ็ดถุงเนาะเจ็ดห่อ ลูกชิ้นนะสามโล
ชิมแต่ฮอทดอก
ฮอนดอกฮอนดอก
คือสิบ่อ้วนบ่
ฮอนดอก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 
ว่าบ่เป็นว่าบรรณวา ว่าเป็นแต่อัน
มันหลายคนโพดก็เลยอัน ซุกน้ำบ่ทันเนาะ ขนาดว่าลวก แต่ว่าหมอนั่นนะอันว่าแต่เอาลงหอบ่ซุกซ้ำหมอหมอย่างนะ บรรยากาศบรรยากาศเป็นใจบรรยากาศดีดี หนาวหนาวๆยามแรง
เจ้าอยู่ปะนาคือไปเบิด
บ่าวแป๊บพังกะมาพี่น้อง โอ้ยหูบ่หัวหน้านั่งแสอยู่นี่เหรอ หูบ่ว่าหัวหน้าแสว่าไปแสมา จังบ่ค่อยเห็นหน้า
ก็ว่าควรหัวมึง
เจ้าให้ลาย
เห็นว่าหัวหน้าว่าไปเบิ่งดวงว่าซั่นแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยัง
อ้าวกินมันเบิด
บ่าวแป๊บพังกะมาพี่น้องฮะก็เห็นหน้า
อารมณ์เราเสียได้ตอนนี้เพราะว่าเราอ้วน
ไป
เอาพลา
ขึ้นไปเช้าคำ
นั่นว่าว่าบ่กินนะไปกินที่ตีปากผู้นั่น
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่อะมาลา
เอานะเอออยู่ดาบที่แบบ
เออ
วันนี้ไปเอิญนี่นะ
หมูจุ่มเด้อหมูจุ่มเด้อ
โอ้โฆษณาขายหมูจุ่ม
โอ้โฆษณาขายหมูจุ่มโอ้ยหาเด้
มันย่างบ่ทันบ่แม่นอิหยัง
อารมณ์แม่ป่าเนี่ย
อยากบ่ท่านบ่ลูกท่านแม่ยังไร
หามองเข้าโลดเซียน
น้ำแห้งแล้ววัน
มองย่างหรือว่ามอง
เอาใส่น้ำให้แน่
จุ่ม
เอาอยู่ยังไงอยู่
บ่มีมองเข้าบัดนี้เอามานั่งทาง
มาทาง
ทางทำพี่ มานั่งทางทำพี่
เพียนออก
เอาพอใจอิ่มหรือบ่พอใจ
ชิ้นเอาลงอีกแน่ถูก
เอาหมูนี่คันเบิดทางนั้นนะ
เอาลูกชิ้นมาให้ข่อยแน่
มามากินมาคือนี่เห็นบ่
พรชัยถอยไปตั้งหลักแล้ว
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เอา
เฮ็ดมีบ่ปะ
เฮ็ดเบิดแล้ว
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง
ป้าบ่ได้เฮ็ดเบิด
พอแล้วเหรอ
ยัง
พี่หมูน่ะยังอยู่พี่
หมูสี่กิโล
มาชักยา
ยิ่งเจอเย็นเย็น
เดี๋ยวตรวจสอบเบิ่งหมู หมูลูกชิ้น ผัก
หามาลูกชิ้นมาลงนะคะ ได้อีบ่ตอนมื้ออื้อทางนั้น บ่เห็นเลยค่ะ เห็นสองสามอันเลย
เอาบ่
มา
มาบ่
เออมันบ่อยากสูง
แซ่บเด้อเอา
นี่เด้ตอน
เอาไปหาเขาหน่อย
ตักมันเบิดจังเอาลง
เออให้มันสุกก่อน
นั่นสุก
สงสัยสิได้กินสุดท้าย อย่ากินเพิ่นเด้อนะ
เปื่อยง่ายแล้ว ให้มันสุกๆนะ
เดี๋ยวกินเพิ่นว่ายัง
เอาน้องทำคืออิ่มไว้แท้
พาคอจะหลอกบ่ อิ่มในใจว่าจะ อยู่ซื่อๆกับใครกัน อันนี้น้ำมันเดี๋ยวน้ำมันน่ะไปสามตอนเบิดแล้วนะ
คือจะเอาช่องมาให้
ไปบ้านมอนบ่
จ้ะ
ทางไหนครับ
ต้องไปแล้วก็เก็บ
อยาก
เจ้าเขาไปหาแล้วเหรอได้ที่ละวัดมาขั้นใดซ่องกันที่ลงไปเอาน้ำยาพอลายเนี่ยวันที่ดำเขาใส่บาทเนี่ยก็เอาน้ำยาพอลาย
ไปหาแจก
แจกตามมันบ้านเอานี่แล้ว
แล้วก็ใส่เอาเลยอยากเขาจะไป
เอาอิ่มหรือบ่ท
เอาอำมาลาว่าแล้วยับเขายับเขา
ำตอนแรกว่าสิกินคำเดียวบ่ กินไปกินมาบ่ยา
ยับเขายับเขาเลย
ก็มานอนลี่อยู่นี้บ่
เอา
อยากเห็นเขากิน
ภาพเรียบ
อดบ่ได้
ภาพเรียบมันปอนลงขวด
อำมาลา
เอาไปยังว่ามันบ่ทัน
ทำยังไง ได้เพื่อ
เจ้า
เด้มันก็พูด
โอ้ยห้องน้ำมันก็พดอยู่ไอ้อ้อย ใช้กูถ่าย
เก็บหัวกระดูกนี่
เอาพอค่ำบัด จักจั่นเริ่มห้องแล้ว
อ่ะตั้งให้ผัวหน่อยฉันแน่สู
อ้าวได้ผัวหน่อยมาแต่ตอนนี้เอาไว้
ลูกหลานกับป้าเราเฮ็ดเนาะ
กินตัดตีได้
โดนคู่ สิบ่เมื่อฮอดเฮือนบัดนี้แหละ โดนคู่ ศิลาตี
มื้อหน้าแล้วสิบ่มาเว้ แล้วอยากมาลา บ่แม่นตักแต่พักบ่ให้บ่าวน้อง
บ่ต้องเมื่อเด้อพาเมียนอนไปเด้อ ได้ยินเยอะ ฮะ นอนพี่น้อง
อืมสิได้นอนน้ำเอื้อยบ่
เจ้าก็สินอนน้ำเอื้อยให้เมียนอนนอก
ขอเอื้อยนะที่แหน่บ่
นอนนึกว่านอน บอกมาดู นอนนึกว่านอน เป็นยังคือบ่นอน
ย่านอำมาลากัดมื้อแลง
เจ้าน่ะบ่เข้าข้างเฮา
เอา
แต่มีหยังในเฮือนพุ่นน่ะ
เอาเราก็มีแต่ร้านทรายแล้วแล้วเราห่วง
ไปต้นกล้าไป
พี่น้องจ้ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าขอขอบคุณ บ่าวฝังสีหลายๆที่เพิ่นถูกหวยพี่น้องจ๋างวดหน้าขอให้รวยๆปังๆเฮงๆถูกรางวัลที่หนึ่งพี่น้องอย่าลืมติดตาม ตอนต่อไปพี่น้องจ๋าว่าทะเบียนรถบ่มีสิออกบ่ไปแล้ว สบายดี
วันหน้าคือหลายๆ
ขอให้เฮงๆปังๆ